ผมนายศักรินทร์ คูณประโคนนายอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็คืองานวันนี้นะครับเป็นงานอัญเชิญเจ้าพ่อปราสาททอง เพื่อมาประทับศาลหลังใหม่ซึ่งศาลหลังใหม่ที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้ก็คือ ทางอำเภอได้ร่วมกับส่วนราชการพี่น้องกำนันพี่บ้านและก็ประชาชน ในพื้นที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติและที่สำคัญคือได้รับแรงสนับสนุนนะครับการร่วมบริจาคทำบุญมาจากคุณยุ้ยนะครับบริษัท ที แอนด์ วาย Fruit จำกัดจากจังหวัดจันทบุรีและครอบครัวนะครับได้มาสนับสนุนในการบูรณะปรับปรุงศาลเจ้าพ่อปราสาททองหลังใหม่แห่งนี้จนสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับสำหรับงานวันนี้นะครับ ทางอำเภอนะครับได้กำหนดจัดขึ้นนะครับเพื่ออัญเชิญเจ้าพ่อปราสาททองนะครับ ไปประทับศาลหลังใหม่จากศาลหลังเดิมนะที่ท่านเห็นอยู่ด้านหน้าศาลหลังใหม่นะครับแล้วก็จะมีพิธีบวงสรวงเจ้าพ่อปราสาททองรวมทั้งยกยอดบัวไปประดับบนอาคารศาลหลังใหม่ครับซึ่งถ้าท่านสังเกตดูวันนี้จะมีพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอเฉลิมพระเกียรติและก็ผู้ที่ศรัทธาเจ้าพ่อปราสาททองได้มาร่วมในงานบุญครั้งนี้เป็นจำนวนมากครับ นะครับบริเวณแห่งนี้นะครับจะเป็นทางขึ้น ไปสู่เขาพนมรุ้งนะครับโดยพนมรุ้งเนี่ยเป็นเป็นที่ตั้งของปราสาทอุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้งซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเรียนทุกท่านว่าจังหวัดบุรีรัมย์ได้ดำเนินนโยบายในเรื่องส่งเสริมการท่องเที่ยวและกีฬานะครับ นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวบุรีรัมย์นะครับหนึ่งใน destination ที่จะต้องแวะก็คือ พนมรุ้งอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์นะครับและบริเวณที่ตั้งของศาลเจ้าพ่อปราสาททองแห่งนี้นะครับ พัฒนาเป็นจุดเช็คอินแลนด์มาร์คแห่งใหม่ในอนาคตก็จะมีสกายวอล์กนะครับรวมทั้ง สวนสาธารณะ สวนสุขภาพนะครับเพื่อเชื่อมการท่องเที่ยวของอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวรวมทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติที่มาเที่ยวพนมรุ้งนะครับปีหนึ่งนะเป็นล้านล้านคนนะครับแล้วตรงนี้จะเป็นจุดแข็งถ้าท่านสังเกตดูถ้าพูดภาษาแบบบ้านๆก็คือดักหน้าดักหลังนะครับไม่ว่าท่านจะไปเที่ยวพนมรุ้งเสร็จแล้วท่านค่อยมาแวะเช็คอินสักการะเจ้าพ่อปราสาททองหรือท่านจะแวะไหว้สักการะเจ้าพ่อปราสาททองเสร็จแล้วท่านค่อยไปเที่ยวพนมรุ้งนะครับได้ทั้งสองอย่างเลยครับผม ในนามของพี่น้องชาวอำเภอเฉลิมพระเกียรติต้องกราบขอบพระคุณคุณยุ้ยนะครับคุณอรวรรณคำบันนะครับคุณแม่การดาล้อมวงและครอบครัวนะครับ ที่ได้มาร่วมบริจาคปรับปรุงศาลเจ้าพ่อปราสาททองที่ท่านเห็นลายประติมากรรมที่สวยงามนะครับ เรียนตรงๆว่าก็ได้รับแรงสนับสนุนนะครับคุณยุ้ยได้สนับสนุนมานะครับหนึ่งล้านห้าแสนบาทนะครับรวมทั้งก่อนหน้านี้คุณยุ้ยพร้อมครอบครัวเนี่ยได้ร่วม แปดแสนกว่าบาทมานะครับแล้วก็ทำให้พี่น้องชาวเฉลิมพระเกียรตินะครับได้กราบขอบพระคุณฝากผ่านทางท่านนายอำเภอนะครับ ที่ท่านเห็นนะครับ ลายประติมากรรมที่สวยงามเนี่ยนะครับก็เกิดจาก การสนับสนุนนะครับจากคุณยุ้ยอรวรรณคำบันนะครับได้มาช่วยในครั้งนี้นะครับจนสำเร็จรุ่ล่วงอาคารสวยงามอย่างที่ท่านเห็นนะครับขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้ด้วยครับ
เชิญชวนนักท่องเที่ยวหน่อยครับ
ในนามของอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์นะครับก็ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวทั่วไปนะครับ ที่อยู่ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับได้มาเที่ยวนะครับที่พนมรุ้งจังหวัดบุรีรัมย์นะครับก่อนที่ท่านจะไปเที่ยวพนมรุ้งขอเชิญชวนนะครับนักท่องเที่ยวท่านแวะไหว้สักการะเจ้าพ่อปราสาททองซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของพี่น้องชาวเฉลิมพระเกียรติและก็นักท่องเที่ยวทั่วไปครับขอเชิญชวนทุกท่านครับ
สาติโกนะโมไปจังเกเมตรวนาคาเน
ยภูมิเทมาเจ้าพ่อปราสาทต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันมีเจ้าพ่อปราสาททองเป็น
คุณยุ้ยอรวรรณ ขามวันนะคะ ซึ่ง ได้ให้เกียรติประธานพิธี
จักยานังนัน วัตโนเอวังตวังวิจโย อิจยาสุตยมังคะเลอปราชิต